Ah, ah, you're this side. See, here we go. started already. You mean, you're this side and we measure? Well, you've got, to have, you've got to have the bars on the outside so this just makes it easier. Uh, okay. So you put the bars on the inside now. Oh. <laughs> That's why I said you're that side. Where's the thing go? Where's the thing go? Where's the man? just go in line with the concrete, there I'll, above. You, I'll tell you in a <laughs> Bend it in. Good. No, yours is fine. Take, I've got this one, take that one down a bit. This one's the problem. Okay. I've got it. Move that one down. อันนี้ข้างชั่วข้าวซื้อจ้าเพราะว่าบักแตงมเแค่อกล่ิบสี่40 40-50มือบ่มันเก็บเก็บเริ่มเก็บกินแต่ว่ามันก็อยู่ได้เป็นเราก็ไปเรียศึกษามากค่ะจ้าแต่ว่ากับพ่อเลยพ่อชั่วข้าวจะซื้อเพราะว่า เป๊วยาเพ็ดเป็นคล้ายๆกับว่านไอมาตรฐานก็นี่ไอต่วันั่นเวลาเวลาเพราะว่าปักแตงเป๊วซีีีีให้หมากแล้วเปก็เลยแปาวเห็ดอันนี้อันตาเพ็ดไว้จ้าพ่อแป๊วเพ็ดไว้ตังหวดก่อนที่พใยญ่ไปไปยังกฤษจ้าเพ็ดไว้ก็เลย ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไเดี๋ยวขาแป๊บก็จะตัดขวดบ้านสุกใส่จ้าเพื่อป้องกันไม่ให้เอ็นปวกขึ้นไม่ไพ่เห็นไหมในยุเร้ดิน

แล้วก็จะเอาวันพักเอาเตียงออกมาแล้วก็เอาพักกันไอปูแบบไฮโดรโปนิกออกมาตั้งไว้ข้างนอกใช้ข้างใช้เตียงเอานะจ๊ะเพราะว่าเด็กหน่อยอข้างในน่ะต้องเฮ็ดแบบ ไม่เขาเขาไปจัาสิปลูกนี่ยังได้ได้เงี้ยคิวคอมเบอร์เยอะ Favorite อไ w a n t a e favorite? Cucumber แตงแตงอือแตงกวานะและเนมแตงเป็น Thailand <laughs> Why didn't they bring me pliers I didn't bring me pliers I know yeah why I think I'll with i, think, I, think I just put them then out the on and p come e r เ o ่จ huh. <Okay. S 2> uh ้าเ t h ๋ยวเทียบเรี i บร้อยเอาเปลือกแดงใส่เดี๋ยวเป e ือกแคใส่เบอร์โอเคค่ะก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็คือเอาแหนแดงจ้าแหนแดงละลายกะใส่แหนเป็นประโยชน์เพราะว่าไอ้เอาให้งเอาให้ปาเชทงเอาไฮทั้งเอาให้พืช อืม mm ันเอาออกแล้ว hmm. ค่ะเพื hmm. ่อ้เขาขยายไม่จ้ะเดี๋ยวจะได้เพิ่มบันเอออันนี้าคาพูดมั่้าพูอนี้จ้อืมฮึเดี๋ยวจะเอาไปใส่อืมฮึเดินไป้อือฮึเอวัด เป r p l a นเปลี่ยนมาใส่ซ้ำจ้ะเพราะว่าอย่างมุวเป๋อมีซ้ำหลายก็เลยใส่ใส่ใสซ้ำอาอนกแต่งใส่แล้วก็สิเอาอื่นใส่น้ำจ้ะ จริงเเอามักใส่ดินก็ได้ด้จ้ะมักใส่ดินล้วก็จงเอามาใส่ก็ได้หรือว่าใส่สดก็ได้ก็เดีดิวใส่เพราะว่าเปาสิเอาอันอันอไออันอื่นใส่น้ำจ้ะเอาบักแดงใส่สักสต้นแล้วก็เอานันเอาพักอาอยังใส่น้ำแยมกัน ready yeah that's two done mm h hmm. Why buy a plant pot when you can buy a proper plant pot? Mm -hmm. Because we can grow mm -hmm. a cucumber, I would say cucumber. Dang. Dang. We'll grow and dang and then you can put some lettuce in. Mm -hmm. Simple as that. Yeah. Two for the place of one. Mm -hmm. Come on. Okay. Them two next. Yeah. Are they ready for near yeah, are they? Yeah, they're ready for Nedang, yeah. Okay. Yeah. Yeah. Oh you can let them first. แล้วป้าก็จะเอาอันดินที่แปะ่าอันผสมกับอันอันมาใส่อีกจ้ะกระจ้าก็จะเอาอันแตงใส่กะสูงพอสมควรพ่อแบบว่าพื่อยกัย่างได้อันนี้อันอันพ่อแปวประเทศไว้นะจ๊กะก็เลยใส่ก็เลยใส่เห็นเป็นประโยชน์เนาะดีก็สิเอาอันอันแน่นให้เพื่อนได้ดีใจนั่นละจ้ะ เพิ่นเฮ็ดต้าปีที่แล้วจ้ะตั้งแต่พ่อใหญ่ไปกลับบ้านนะต,ตอนที่แล้วก็ยังบ่ทันเดินพังก็ยังดีๆอยู่จ้ะเพิ่นใส่ยังวัติจ้ารีไซคเคิลเนาะนี่จ้ะสายโทรศัพท์จ้ะก็มาสีกออกแล้วก็ใส่โอ้ยแข็งแรงดีคักจ้าตีแต่ว่าไม้ไผ่สิผุก่อนเถอะแต่ว่าไม้ไผ่น่ะไอ้เพิ่นบอกพ่อแป๋วบอกว่าให้ตัดขวดแล้วก็มาสูบใส่อันป้องกันอันปวกขึ้นประซันวา่จาจังใส่ได้โดน แม่ีนหลีจ้ะอันนี้เฮ็ดตะปีกายนี่ได้จ้ะปีไก่หรือปีก้อนนี่อีกตอนพ่อแย่ไปอังกฤษตั้งแต่งวดแรกนะจ้ะแปลงกระปูบักทั่วแปลงกระปูบักทั่วแแบบจะว่าเดี๋ยวอันลงแล้วก็สิเอามาปลูกนี่อีกสูงเติบจ้ะกรให้มันไต่ขึ้นไปแล้วก็ได้ปลูกผักน้ำจะเอาไมีเบียบตั่วผู้อยู่จ่ะี๋ยวสิเอามาเห็ดเบีเยบตั่วผู้อีกจ้ หอมเลยแล้วแปลก็ใส่ไว้เลยจ้ะแปลเอาไปใส่หอดหอมจ้ะตอนอยู่หอมอยู่ทึ่งๆ <i> <h ums> ง <h ums> ใส่ใส่ข้อความชุ่มชื่นต่อพืชของเรา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ข้าจเจ้าเฮ็ดใส่อันโฆษณาขายจ้ะสองโลสองร้แปดสิบบาทบอกสองร้แปดสิบบาทเฮ็ดข้าจเจ้าเฮ็ดใส่เฮ็ดใส่นี่ยจ้ะข้าจเจ้ากเา็เอาใส่เอาใส่แล้วเราก็จะใส่ดินแล้วก็ปลูกแต่งลงเลย ผักแกน just say, hmm? Anyone w a any n t any e แด Yeah mm hmm. You know where we l mm hmm. Come and get it mm hmm. Bring me a p l คุณว่าพูดอะอยากได้แหนแดงอะมามแบงออกไปด้จ้า อันเอาอันนั้นต้นใหม่ไหมฉันแลกเปลี่ยนกันวะสันว่าอมเว like <you> know. ่อร์เกินไปละโอเคค่ะเดี๋ยวสเต็ปต่อไปเดี๋ยวจะทาเห็บเบิ้งด้วยจ้นนะเนาะโอเคดันทราฟนะทราฟน้ทรา